สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอ collet นะครับ สำหรับท่านที่ใช้ตัว MARATHON หรือในกลุ่มงานจิวเวลรี่นะครับงานกัดแว็กอะไรแบบนี้นะ ซึ่งตัวเนี้ยที่ติดกันมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น collet ตัวเล็กนะครับ 2.1 2.7 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ 2.7 หรือ 3 มิลนะครับทีนี้ดอกที่ใช้เนี่ยหรือเรียกว่ามีดแกะเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น 3 มิลนะครับ นี้พอ3มิลปุ๊บก็จะหาดอกซื้อยากนะครับลำบากแต่ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีดอกจีนเข้ามาเยอะนะครับเป็นดอกปลายแหลมนะแต่ตัวก้านดอกเนี่ยมันจะ1/8หรือ 3.175 นะครับ ก็ราคา ดอกละ80 บาทนะครับกล่องหนึ่ง800นะก็จะมีมุม10 องศา15 องศานะครับทีนี้ปัญหาคือ คุณจะใช้ได้ยังไงในเมื่อตัวนี้เป็น 2.17 โทษนะเป็น 2.7 ประมาณนี้นะครับ ก็เราต้องเปลี่ยนนะครับซึ่งตอนนี้ผมสั่งเข้ามาแล้วนะครับหัว collet สำหรับ 3.175 นะครับ เพื่อให้ใช้กับ มีดปลายแหลมหรือดอก engrave จีนนะครับดอกละ80 บาทซึ่ง รับประกันเลยครับกัดงานแว็กนี่ได้สวยนะครับ แต่จะสวยมากสวยน้อยอยู่ที่ความ ใจเย็นของผู้แกะนะครับก็คือถ้าออกทูนละเอียดนะกัดก็นานขึ้นนะครับ นะ ก็มีปลายตัดจุด1 จุด 2 จุด 3นะครับแล้วแต่ว่าจะเลือกใช้นะ ในการถอดนะครับตรงนี้นะ <coughs> เราก็จะหมุนตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก่อนที่จะถอดเนี่ยเราต้องใส่ดอกของเดิมคาไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ประแจเนี่ย เข้าไปขันได้นะครับ โอเคเราถอดหัวตรงนี้ออกมา ปุ๊บตรงนี้เนี่ยจะเป็น เครื่องหมายบวกนะครับซึ่งจริงๆแล้วประแจชุดนี้ เขาจะให้มามี2อันอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นคล้ายเป็น ตัวรับขันตูดตรงนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยคุณต้อง ถ้าตัวขันคุณไม่อยู่นะครับคุณต้องหาไขควง ปากที่แบนพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับใส่แล้วก็จับ แล้วก็ประแจตัวนี้ขัน ออกมานะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมขันเอาไว้แล้วนะครับก็คือใช้มือหมุนออกมาได้นะ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็น 3.17 เข้าไป นะครับ แล้วก็หมุนตูดนะอันนี้ก็แรกใช้มือหมุนก่อนก็ได้นะครับแล้วจับหัวไว้นะหรือก็ประแจ จับเอาไว้นะครับแล้วก็มือหมุนเข้าไป ก็พอตึงมือ นะครับ เสร็จแล้วเราก็คือตอนใส่เนี่ยมือหมุนได้นะครับแต่ตอนออกเนี่ยต้องใช้ตัวนี้ตัวจับนะเพราะว่าเราใช้ไปมันจะแน่นขึ้นนะครับ ก็หมุนเข้าไป แล้วก็ถ้าเรามั่นใจนะคุณก็ บิดล็อก เปิดขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็หาก้านที่เป็น 3.175 ใส่เข้าไปก่อน 3.175 ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดล็อก นะ แล้วก็นี้ขันจริงๆอ่ะตรงนี้มันต้องถอดตูดมาแล้วขันอัดกันอีกทีหนึ่งก็คืออีกกิ๊กหนึ่งนะครับไม่ต้องไปขันสุดมากนะเดี๋ยวเราออกเนี่ยจะไม่ออกนะครับ เท่านี้นะครับ ที่ใช้เครื่องแกะแว็กเป็น CNC นะครับคุณก็สามารถมาใช้ดอก เกฟไปแหลมนะครับตัวนี้ แกะแว็กได้แล้วนะครับซึ่งดอกจะหาง่ายกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วยดอกนึงก็80 บาท อยู่ที่ไหนใกล้ที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับเพราะซื้อน้อยผมก็ขี้เกียจส่งเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็น ปลาย15 องศานะครับ ใช้ได้นะครับมีคนซื้อไปใช้แล้วบอกว่าดีนะครับไม่ต้องมานั่งรับเองด้วยนะครับ ก็ใกล้ที่ไหนก็ซื้อที่นั่นนะครับมีขายหลายเจ้าในไทย นะครับ โอเคตัวหัว collet ตัวนี้อยู่ที่ราคา700 บาทนะครับของกำลังเข้ามานะ แล้วก็ปีหน้าผมทำเครื่องกัดแว็กราคาประหยัดลากหญ้า นะครับ สนใจก็ติดตามใน Facebook ผมนะครับ Mini CNC Thailand ขอบคุณครับ